เพื่อนท่านไหนสนใจนะครับซ่อมประกอบคอมนะครับอย่าลืมนะครับสอบถามทักทายได้เลยนะครับอยู่ตลาดนัดจตุจักร 2นะครับมีนบุรีนะครับเพื่อน ร้านเดียวนะครับที่ทำระบบน้ำเปิดนะครับรับแก้ระบบน้ำนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำยานะครับ อุปกรณ์ท่านซื้อมาได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ค่าใช้จ่ายสอบถามทักทายมานะครับผม นะครับบริการไม่แพงนะเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะเพื่อนว่าจะเอายังไงนะครับดักแบบไหนท่อแบบไหนนะครับ ผม แนะนำกันได้นะครับเทสแบบเย็นๆกันให้ดูเลยนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ Series X Series K นะครับสำหรับ AMD Intel ก็ เอามา ใช้งานให้มันเต็มประสิทธิภาพนะครับก็ ติดระบบน้ำนะครับหรือว่าเพิ่มเติมนะครับระบบน้ำปิดนะครับ หรือว่าเป็น พัดลมนะครับซิงค์พัดลมครับก็ซื้อมาเองได้นะครับสอบถามทักทายมาได้เลยนะครับเอามาให้ผมติดตั้งให้ได้นะครับ ท่านไหนที่คิดว่าจะติดตั้งแล้วเกิดปัญหานะครับก็มาที่ร้านได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับสอบถามกันมาได้นะครับสำหรับติดตั้งพวกอุปกรณ์ชุดน้ำนะครับซิงค์น้ำนะครับระบบน้ำนะครับมาได้เลยนะครับมีปัญหาเรื่อง เล่นเกมแล้วไม่นิ่งเสถียรนะครับดับนะครับพวกดับพวกค้างพวกแฮงครับมาได้เลยครับทักกันมาถามกันได้ นะครับ ผมก็นี่เลยนะครับพอมันทำงานแบบ เต็มประสิทธิภาพนะครับอุณหภูมิแค่นี้นะครับถือว่าปกตินะครับอายุงานยาวๆเลยนะครับอุปกรณ์ เย็นๆนะครับ ถามได้นะครับ ตัวนี้ก็ modify น้ำปิดนะครับน้ำปิดตอน1ตอนนะครับ ก็เอามาทำเป็นหม้อน้ำนะแต่หม้อน้ำตัวนี้ค่อนข้างจะดีกว่าปกตินะผมว่านะมันเป็น เหมือนกับนิกเกิลนะครับ ค่อนข้างจะ ทำมาสวยละเอียดงานดีด้วยนะครับ เลยเก็บไว้2ตัวแต่ว่าอีกตัวหนึ่งขายไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็ส่วนใหญ่บอร์ดที่ผมเลือกมาจะเป็นบอร์ดตัวใหญ่นะครับผม เพราะว่าเอาไว้ใส่อุปกรณ์ให้มันครบนะครับเป็น Series X นะครับของ AMD ก็เป็น X นะครับ X กับเป็นรหัส X นะครับ รหัส X รหัส B เพื่อนๆก็ไปดูข้อมูลนะครับถ้าเป็น X ก็คือแน่นอนนะครับตัว สำหรับปรับ OC นะครับ แล้วก็ทำงานนะครับก็จะค่อนข้างชุดจ่ายไฟนะครับภาคจ่ายไฟค่อนข้างจะดีกว่านะครับ ก็ไปดูนะครับไปดูไปหาซื้อนะครับ มือสองนะซื้อได้นะเพื่อนนะก็ดูสภาพแล้วก็ทดสอบกัน ออปชั่นครบก็ไม่มีปัญหานะครับอยู่ที่การใช้งานล้วนๆนะครับสำหรับเมนบอร์ดเนาะ ระบบจ่ายไฟนะครับ ก็คือจ่ายไฟถึงนะครับฝุ่นไม่มีความชื้นไม่มีนะครับเมนบอร์ดก็อยู่ได้ยาวๆนะครับอุปกรณ์ก็อยู่ได้ยาวๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นตัวที่เป็น X ส่วนมากเกรดของพวก capacitor พวกชุดจ่ายไฟจะมาค่อนข้างดีนะเพื่อนนะครับผม เพื่อนอาจจะเคยเห็นบอร์ดที่บ้านผมใช้ i7 970 นะครับของ Intel นะ บอร์ดเป็น1366 นะครับเมื่อเกือบ20 ปีแล้วมั้งนะ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับยังนิ่งเสถียรอยู่เลยนะครับทำงานตัดต่อ นะครับคลิปมากๆนิดๆหน่อยๆนะครับเล่นเกมนิดๆหน่อยๆนะครับดูเน็ตนะครับก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับแต่จะกินไฟหน่อยนะครับ power ไม่ถึงนี่เครื่องมันนะครับค้างดับได้นะครับ ผมต้องใช้ตัวนั้นผมใช้ของ Super Power นะครับ750 วัตต์นะครับ80 พัทโกนะครับก็หรือว่าเป็น Corsair ก็ได้ที่ผมเคยไปใช้คือนิ่งเสถียรนะครับถ้าเป็นตัวอื่นไม่ค่อยดีนะยี่ห้ออื่นนะครับ มีปัญหานะครับผม ตัวนั้นคือระบบไฟดีต้องเท่านั้นนะถ้าไม่ดีนี่รวนเลยเครื่องนะ เพื่อนๆก็ดูเอานะครับอยู่ที่เราใช้อยู่ที่อุปกรณ์เรานะ อยู่ที่อุปกรณ์เราสมมุติเราอยากใช้นานนะครับ เราอยากใช้นานๆนิ่งๆนะครับ ตัวจ่ายไฟนะครับพวก power supply เนี่ย นะครับควรจะสเปคสูงๆนะครับแบรนด์โอเคน่าเชื่อถือหน่อยนะครับผม อย่างพวก ที่เราได้ยินนะครับติดหูในตลาดอะไรอย่างนี้ แล้วผมก็เอามาใช้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่นะครับใช้งานดีนะครับ ก็ ประมาณนี้ ของเขาก็ใช้ได้นะใช้ดี ระบบจ่ายพลังงานนะครับ อุณหภูมินะครับบอกหมดเลยนะ ตัวนี้ นะครับ เพื่อนๆก็สอบถามกันได้เลยนะติดตั้งระบบน้ำเปิดนะครับ มีบริการนะครับซื้อมาเองสอบถามมาได้เลยอยากจะซื้อเองนะครับ รุ่นไหนเหมาะกับของตัวเองใส่ได้ใส่ไม่ได้สอบถามผมได้นะครับเพื่อนๆสอบถามทักทายมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ อยากจะพูดถึงถ้าเป็นมอดนะครับเคสมอดท่านเพื่อนๆก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ สวยงามราคาแพงนะครับก็แน่นอนเขาสั่งตัดพิเศษเนาะทำพิเศษนะครับ ใช้เครื่องนะครับใช้ หลายๆอย่างนะครับทำนะครับไม่เหมือนใครนะครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่การออกแบบบางคนก็ออกแบบมาได้ดีสำหรับเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ง่ายนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่มีข้อจำกัดเรื่องของการเปลี่ยนนะ อุปกรณ์นะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนั้นนะครับมันจะไม่เหมือน ประเภทแบบนี้นะครับแบบนี้คือเอาตัวไหนมาใส่ก็ได้อย่างตัวนี้นะครับสามารถใส่บอร์ดได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับ การ์ดจอก็เหมือนกันใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบรนด์นะครับใส่ได้หมดเลยนะครับผมนี่นะครับ ถ่ายน้ำถ่ายได้นะครับ ง่ายๆนะครับนี่ เปิดวาล์วนะครับดึงมาแล้วก็เอาสายสวมดึงมาแล้วก็น้ำออกเลยนะครับจะเห็นที่ผมทำนะ เนี่ยแบบนี้เวลาทำพวกชุดน้ำนะทำแบบนี้นะครับเราจะได้ใช้ง่ายๆนะครับจะได้ใช้เป็น10 ปีนะครับ ชุดน้ำมันก็คือจะทำให้เครื่องเราใช้งานได้นานขึ้นนะครับทนทานขึ้นใช้งานนิ่งขึ้นเสถียรขึ้นนั่นเองนะนี่ข้อดีของมัน นะครับ ส่วน การบำรุงรักษานะครับระบบน้ำเปิดก็ซ้ำอีกทีหนึ่งก็คือเราต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกๆ 1-3 ปีอยู่ที่การใช้งานแต่ไม่เกินนี้นะครับเครื่องเราจะใช้ได้เป็น10 ปีนะครับแล้วก็นิ่งเสถียรนะครับเราอยากจะอัพเครื่องเราก็เปลี่ยนเครื่องชุดน้ำยังเหมือนเดิม อาจจะเปลี่ยนลูกเล่นเพิ่มนิดนึงยังได้เลยนะครับ เบื่อก็เปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ นี่คือข้อดีของน้ำเปิดนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนติดที่แรกเพื่อนๆต้องเสียค่าติดตั้ง นะครับนิดนึงนะครับเป็นเรื่องธรรมดา นะครับแต่ท่านอาจจะบอกว่าเสียค่าติดตั้ง 1,000 2,000 ไปซื้อชุดน้ำปิด เพิ่มตังค์อีกนิดนึงได้นะครับดีกว่าใช่นะครับบางรุ่นอาจจะนะครับอาจจะแต่ว่าเราจะรุ่นไหนเอารุ่น top มันก็เป็นหลักหมื่นแล้วนะครับของพวกตัว ASUS นะครับ ORG นะครับชุดน้ำปิดนี้ราคาเป็นหลักหมื่นนะครับเพื่อนๆแต่ก็สวยของเขาสวยครับมีจอนะครับ แม้แต่บล็อกเดี๋ยวนี้ก็เป็นทำมาแบบว่า น้ำเปิดนะครับก็คือเราเอาบล็อกของ ROG มาใส่ตรงนี้ก็ได้นะ นี่ใส่ได้เลยนะครับ ROG ใส่เข้าไป ตัวบล็อกไงเห็นไหมฮะนี่มันก็เราก็ได้จอได้ ROG แล้วนะครับส่วนนี้ เราก็ตัวเดิมยังได้นะครับประมาณนี้เห็นไหมฮะเดี๋ยวนี้ ทำมาเอาใจ นะครับทำมาเอาใจผู้ใช้นะครับสำหรับ ROG คนที่ชอบจอชอบความสวยงามก็เราเลือกได้หมดนะครับน้ำเปิด ส่วนน้ำปิดก็มีข้อจำกัดนะครับคุณต้อง ใช้ของเดิมๆนะครับเปลี่ยนไม่ได้เสียทิ้งนะครับอายุงาน 3-5 ปีอย่างที่ผมบอกเราก็เลือกเอานะครับเลือกเอาเพื่อนเราก็อยู่ที่เรา นะครับติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งง่ายแต่ก็แลกมากับอายุงานที่สั้นกว่านะครับฉะนั้นแล้วท่านจะซื้อถูกซื้อแพงก็ลองดูเอานะครับ ลองดูเอา บางเจ้า3 ตอน ไม่ถึง 2,000 นะครับบางเจ้า3 ตอน 10,000 กว่าบาทนะครับก็มีก็เลือกเอานะครับ แต่ความร้อนนะถามผมนะการทำให้มันเย็นผมว่า ต่างกันไม่เยอะนะเพื่อนๆนะครับมันอยู่ที่ตัวรอบพัดลมนะครับ ส่วนข้างในนี้แทบจะเหมือนกันนะครับต่างกันที่จอคือตัวบล็อกนะครับแค่นั้นแหละน้ำปิดนะ ครับอ่ะโอเคครับเพื่อนส่วนน้ำเปิดมันเหมือนกับเราจะใส่ตัวไหนก็ได้อยู่ที่เราไง นะครับมันก็เหมือนตัวมอดเนื้อทำขึ้นเอง นะครับอะไรแบบนี้นะเพื่อนนะประมาณนี้แหละนะ แล้วแต่ชอบเหมือนกัน อ่ะเปิดให้ดูอีกนิดนึง นี่ ครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม ก็อยู่ที่ความชอบนะความพอใจนะครับ นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ มินบุรีครับเพื่อนๆตลาดนัดจตุจักร 2 มินบุรีตรง รถไฟฟ้ามินบุรีครับสถานีรถไฟฟ้ามินบุรีก็เข้ามาได้เลยนะครับประมาณ100 กว่าเมตรนะครับเข้ามาได้เลย เจอที่ร้านเลยครับ